สวัสดีนะครับผมครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับ ram นะครับผมที่สอบถามเข้ามากันเยอะพอสมควรนะครับว่า ใส่ ram bus สูงกว่านะครับที่ mainboard รองรับไหมแล้วใส่ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามนี้แล้วก็พร้อมอธิบายอย่างละเอียดนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ การใส่ ram bus สูงกว่า mainboard นะครับได้หรือไม่นะครับผมตอบก่อนว่าได้นะครับจะส่งผลเสียอะไรหรือเปล่านะครับ ถ้าพูดง่ายๆนะครับ ถ้าเราใส่ ram นะครับ ใส่ ram นะครับที่มี bus สูงกว่า mainboard ผมตอบเลยว่าการทำงานของ ram กับบอร์ดจะไม่สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ หรือพูดง่ายๆว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ หรือ ต่ำกว่าค่าที่เรา ใช้งานนะครับพูดง่ายๆก็คือมัน match กันมันใช้ได้ก็จริงแต่มันไม่สามารถใช้ทรัพยากรได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้คือข้อเสียนะครับผม เสมือนว่านะครับซื้อของแพงมาใช้งานไม่เต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ ใส่ไม่ได้พอใส่แล้วเปิดเครื่องไม่ติด อันนี้มีบางกรณีนะครับ บางเครื่องหรือบางคนเจอปัญหานี้นะครับ บางครั้งก็ใส่ได้แต่ต้องทำการ overclock นะครับ bus ram ให้สูงขึ้นนะครับ ในที่นี้นะครับ ถ้าน้องๆคนไหนหรือคุณผู้ชมคนไหนที่ยังไม่เข้าใจคำว่า overclock นะครับ ผมได้ทำการสอนไปแล้ววิธีการ overclock CPU นะครับ แล้วก็ ram มันก็คล้ายๆกันนะครับ ให้สูงขึ้นกรณีนี้นะครับ ก็ทำกันเยอะแต่ขอบอกไว้ว่า overclock ไม่ดีนะครับ บอกก่อนนะครับ อาจก่อเกิดปัญหาได้หลายอย่าง เช่น blue screen นะครับ mainboard พัง ปัญหา blue screen เนี่ยเกิดกันเยอะนะครับ ถ้า overclock กันนะครับ แต่ผมแนะนำนะ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ในความคิดผมนะครับ ผมแนะนำเลยว่าให้เราใส่ ram bus ตรงกับ mainboard ดีที่สุดครับ เขาจะสามารถใช้ทรัพยากรได้เต็มประสิทธิภาพที่เขามี ถึงแม้ว่าเรามี bus สูงกว่า mainboard นะครับ ใส่ได้ก็จริงบางทีก็ใส่ไม่ได้นะครับ บางทีก็เปิดไม่ติดเลยนะครับ แต่เขาไม่สามารถใช้ทรัพยากรที่มันสูงกว่าได้ เพราะบอร์ดมันไม่รองรับไงครับ บอร์ดเขาใช้ได้แค่นี้นะครับ ผมแนะนำให้ใส่ bus นะครับ ram นะครับให้ตรงกับ mainboard ดีกว่านะครับ ในที่นี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับที่ผมมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับผม ก็พูดง่ายๆนะครับว่าการใส่ ram bus สูงกว่า mainboard มันดีหรือไม่ดี ผมตอบเลยว่าไม่ดี แล้วถ้าถามว่า ใส่ได้ไหมเล่นได้ไหม ผมตอบเลยว่าเล่นได้บางกรณีบางเครื่อง แล้วก็บางเหตุการณ์ด้วยว่าเราเจอแบบไหน นะครับ อันนี้คือข้อมูลที่ผมรวบรวมมาแล้วสรุปมาให้ ฟังนะครับผม เพราะว่าบางทีน้องๆคนที่เพิ่งเข้ามาศึกษาทางด้านนี้ ก็ยังไม่เข้าใจว่า bus คืออะไร ram คืออะไรก็ตอบไว้ประมาณนี้นะครับ ก็บางที ฝึกประกอบคอมเองนะครับ แล้วไปเจอ ram ที่มี bus สูงกว่า mainboard แล้วอยากจะใส่เผื่อมันจะแรงขึ้นนะครับคำตอบที่ผมบอกก็คือมันใส่ได้ แต่ ใช้ทรัพยากรไม่คุ้มค่าแน่นอน ซื้อของแพงแต่ใช้ไม่เท่ากับราคาอย่างเงี้ยครับ มันก็ไม่โอเคถูกไหมครับ บทสรุปก็คือใส่ได้แต่ ผมไม่แนะนำแล้วก็มันใช้ทรัพยากรไม่คุ้มค่าแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับ
ผมมาบอกกันนะครับผมก็คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปวิดีโอหน้า NN สอนคอมพิวเตอร์ Channel จะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้นะครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ